ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ วาสนาผู้ไดหนอ เปิดสามราศี การงานดี มีโชค ก้าวหน้า หลังจากราหูย้ายราศี และยังมีปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์อีกไม่น้อย หลายคนก็ต่างจับจ้อง ดูฤกษ์ดีของตัวเอง เผย สามราศี ช่วงนี้มีเกณฑ์การงานดี วาสนารุ่ง อนาคตก้าวหน้า หนึ่ง ราศีธนู การทำงานอยู่ในช่วงขาขึ้น เป็นโอกาสที่ดีที่สามารถต่อยอดความสำเร็จไปสู่ความก้าวหน้าได้ค่ะ สอง ราศีเมถุน ผลงานเข้าตากรรมการ จะได้รับสิ่งตอบแทนจากงานที่รับผิดชอบอยู่ มีโอกาสลงทุนขยับขยายทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม มีโชคมีลาภเรื่องการเดินทางด้วยค่ะ สาม ราศีกุม มีโชคในการงาน หรือการศึกษาเข้ามา จะได้พัฒนาตัวเองไปสู่งานใหม่ๆ ที่มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น วาสนารุ่ง ส่งผลให้เกิดความสำเร็จค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ